ขอโอกาสนะครับรู้บุญธรรมบุญยืน อยู่บ้านชุมชนรักศีลห้า ขอกราบ คารวะ พ่อครูพ่อเฒ่า ท่านอาจารย์หนึ่งท่านบินบุญเทระจิตโตและสมณะทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสุดเสียงสุดเกล้าครับ และเจริญธรรมญาติธรรมทุกๆคนทุกๆฐานะทุกท่านนะครับ ก็ เห็นความดีของ ไอ้เด็กเลี้ยงควาย ที่มาเลี้ยงควายที่ แถวแถวสวนข้างหน้าบ้าน เพราะ ควายนี่จะ เล็มหญ้า มันก็ตัดหญ้าให้เราด้วย ผมก็เลยแถวข้างนอกนั้นไม่ค่อยได้ตัดเพราะว่าควายจัดการหมดนะครับ แล้วก็บางทีมันก็เข้ามาข้างในด้วยมันก็ไม่เป็นไรเราก็ไล่ออกไปเพราะมันไม่รู้เรื่อง มันก็ อยู่ไปกินไปตามภาษาควาย เพราะนั้นเราก็ต้องดูแล ไม่ให้เข้ามาในวัดมั่งอะไรมั่งตาม แต่โอกาสและภาระ แล้วก็เด็กเลี้ยงควายก็นั่งดู เขาก็มีความสุขดี เพราะเป็นวิบากเขาที่เขาจะต้องได้มาเลี้ยงควาย ทั้งที่อยู่ใกล้วัดเรา เขาก็ไม่เข้าใจ แต่ก็ไม่แน่นะครับมาบ่อยๆเราได้ไปสัมผัสสัมพันธ์เขา ก็จะมีโอกาส ได้เข้ามาบ้างครับกราบขอบพระคุณเขา
ขออภัยยังไม่ค่อยรู้ว่าเขามีความดีอะไร
เขาดีตรงที่ว่า เขา เวลาเจอเขาเนี่ยเขาจะสงบเงียบ เขาไม่ได้กลาง ไม่เหมือนผมสมัยเป็นเด็กเลี้ยงควาย เขาถือว่าผมเป็นเจ้าของและเป็นนักเรียนเกษตร โอ้กลางครับเดินไปเดินมาใคร อันนี้เขาอยู่อย่างสงบเสงี่ยมเจียมเนื้อเจียมตัว ก็เป็นความดีที่ทำให้เรา เมตตาสงสารเขาครับ ก็
ก็ดีแหละ
ดีครับ
อย่าพูดเยอะกว่านั้นมันจะเป็นความไม่ดีไป
<laughs>
มันเหมือนบูลลี่เขาอยู่หน่อยๆอะไรเงี้ยนะ
ขอบพระคุณครับ
ใช่ไหม งั้นต้อง พูดถึงความดีนะ ความไม่ดีเขายกไว้ก่อน นะความไม่รู้ของเขาก็ยกไว้ก่อนนะ ไปพร้อมเชิญ